สวัสดียามสายจ้ะทุกคน พามาดูสวนดาวเรืองของเราโอ้ยมันเป็นโรคอีกแล้วจ้ะทุกคน ดาวเรืองโรคอะไรอีกเนาะทุกคน มาดู เนี่ยต้นนี้อีกหลายต้นเลยจ้าทุกคน ปลูกซ้ำกันบ่อย นี่ปลูกซ้ำกันเกิน มันก็เลยไม่ได้พักดินมันก็เลยเป็นโรคจ้ะทุกคนดูสิ บางต้นก็งามงามเลยจ้ะทุกคน กำลังออกดอกเลยจ้า ถ่ายบรรยากาศยามสายๆให้ดูก่อนนะคะทุกคน ว่าจะไปขุดปูอยู่นี่ กินข้าวแล้วจะไปขุดปูจ้า นี่บรรยากาศ วันนี้ก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ เมื่อคืนก็ หนาวพอประมาณ โอ้ นี่ดอกใหญ่แล้ว นี่ บางร่องก็สวยๆนะคะทุกคน พามาดูก่อน ต้นเตี้ยมากเลย ประมาณเลยหัวเข่านิดๆ นี่ค่ะทุกคน ดอกนี้ใหญ่ใหญ่ นี่ทุกคน ดอกนี้สวยมาก ดอกก็ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่เลย เอาพันธุ์อะไรมาให้เราเนี่ย ดูก่อนจ้ะ ดูทางนี้อีก ดู มีทั้งต้นเตี้ย เตี้ยมากเลย พระนี้ พระหน้า พระปีใหม่ก็น่าจะได้ตัดหมดแล้วค่ะทุกคน นี่ ตั้งแต่ปลูกมาโดนแต่ฝนก็เลยเตี้ยแคระไปเลยจ้า กำลังงาม นู่นฝั่งนู่นเราไถแล้วนะคะทุกคน ไถเมื่อวานนี้ เดี๋ยวเราก็จะปลูกแปลงข้างหน้าอีกจ้า แล้วก็แปลงทางนี้ นี่ไถไปเมื่อวานก่อนจ้าทุกคน นี่ เดี๋ยวเรามาชักร่องแล้วก็ปลูกใหม่อีกค่ะ นู่นน้ำบ่อเรามีเยอะแยะ ใช้ทั้งปีก็ไม่หมดจ้าตรงนี้ นี่ บ่อของเรา นี่ปั๊ม เราใช้ไอ้นี่ปั๊มน้ำขึ้นมารถค่ะทุกคน นี่นู่นบ่อน้ำอุ้ยนก คลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะคะ ถ่ายให้ชมบรรยากาศ